สวัสดีค่ะ รีวิวเดรส รหัสสินค้า DS3015 นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าชีฟองมีซับในทั้งตัวค่ะ อันนี้จะให้เห็นซับในนะคะ ช่วงปลายแขน จะมีกระดุมนะคะ รุ่นนี้จะมี2สี สีนูดกับสีดำค่ะ สีจริงจะออกนูดนะคะ อันนี้ถ่ายออกมาแล้วมันออกเป็นชมพูอ่อน สีจริงเหมือนในรูป ที่ลงภาพนิ่งนะคะ ด้านหลังจะมีกระดุมนะคะ ถัดลงมาจากกระดุมประมาณ 4 นิ้วจะผ่าช่วงหลัง แล้วก็ต่อด้วยซิปนะคะ ซิปจะลงมาจนถึงช่วงเอว เนื้อผ้าชีฟองรีดแล้วสวยมาก แล้วก็ซับในนุ่มใส่สบายนะคะ เย็บเข้าเอวนิดนึง แล้วก็ผ่า กระโปรงด้านหลังค่ะ ใส่แล้วสวยค่ะ เข้ารูปสวยดี ดูหรู ลุคผู้ดีมากๆ